ค่ะเราจะมาทำนายดวงภาพรวมกันนะคะดวงภาพรวมของทุกท่านที่เข้ามาเจอคลิปนี้นะ นับตั้งแต่วันที่คุณเห็นคลิปนี้เป็นต้นไปดวงคุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะพี่หมอจะวางไพ่แบบ Celtic Cross นะคะเรามาดูกันนะคะพี่หมอจะใช้ไพ่ทั้งหมด10ใบนะคะเป็นการดูดวงแบบภาพรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะอาจจะไม่ตรงกับใครบางคนหรือไม่ตรงกับใครบางคนนะคะค่ะมาลองรอรับฟังคำตอบจากไพ่เป็นพร้อมกันเลยพี่หมอจะขอเวลาแป๊บนึงนะขอถอดไพ่แป๊บนึงจ้า ค่ะพี่หมอก็ถอดไพ่ออกมาครบเรียบร้อยแล้วนะคะ10ใบนะวางแบบ Celtic Cross นะคะไพ่บอกออกมาว่า นับตั้งแต่วันที่คุณเห็นคลิปนี้เป็นต้นไปนะจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณนะคะค่ะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายหลายคนอาจจะย้ายที่อยู่ที่อาศัยหรือหลายคนอาจจะย้ายการย้ายงานนะหรือว่านะมีการเปลี่ยนแปลงในการในงานนะบางคนก็อาจจะได้รับตำแหน่งใหม่นะคะแต่ขอบอกนะคะว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้คุณไม่ต้องวิตกกังวลอะไรทั้งนั้นเพราะว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศในทางที่ดีสำหรับคุณเลยนะคะอุปสรรคปัญหาในการเปลี่ยนแปลงมันย่อมมีเป็นธรรมดานะคะแต่คุณเป็นคนที่ สู้นะคะคุณจะแก้ไขปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างได้อย่างง่ายดายเลยเดียวนะคะตอนแรกๆก็อาจจะต้องเครียดต้องหงุดหงิดหน่อยนะคะแต่ว่าในที่สุดนะทุกสิ่งทุกอย่างจะค่อยๆลงตัวแล้วมันก็จะราบรื่นไปเองนะคะค่ะการงานคุณมีเกณฑ์จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะการเงินของคุณนะมีเงิน มีไพ่คิงถือเหรียญขึ้นมาด้วยนะคะเป็นไพ่ในอนาคตสำหรับไพ่นี้เลยนะคะคิงถือเหรียญคือการเงินที่ก้อนใหญ่มากนะคะกำลังรอคุณอยู่ในอนาคตข้างหน้าแสดงว่าเร็วๆเนี่ยคุณกำลังจะได้รับเงินก้อนใหญ่ก้อนโตนะคะแล้วเงินเนี้ยสามารถเอาไปปลดหนี้ปลดสินนะหรือว่าเอาไปซื้อบ้านซื้อรถซื้อทรัพย์สมบัติอะไรที่คุณปรารถนาได้หมดเลยนะคะอุปสรรคปัญหามีอยู่บ้างนะคะคนที่จะสร้างปัญหาให้คุณมีอยู่บ้างแต่คุณคิดว่าปัญหาเป็นเรื่องธรรมดาทุกสิ่งทุกอย่างมันย่อมมีปัญหาปัญหาย่อมมีทางออกนะคะแล้วเดี๋ยวทุกอย่างมันก็ผ่านไปนะคุณเป็นคนที่มีพลังคิดบวกในหัวเยอะมากเลยนะคะเพราะฉะนั้นความคิดของคุณมีหลายอย่างที่ไอเดียมันเจิดนะดวงคุณกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะแต่เปลี่ยนไปในทิศในทางที่ดีนะคะใครที่คิดว่าคำนายนี้เหมาะสมกับคุณหรือว่าเป็นคำนายของคุณพิมพ์แชร์น้อมรับนะคะแล้วคำนายเหล่านี้จะเกิดขึ้นกับคุณหลังจากที่คุณเห็นคลิปนี้